Redmi สิบ เอ หน้าจอขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ทรงหยดน้ำ ความละเอียด เอช ดี พลัส ชนิดหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ระบบปฏิบัติการ เอ็ม ยู ไอ สิบสองจุดห้า รันบน Android สิบเอ็ด ใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core ความเร็ว สอง กิก จี พี ยู Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ความจุ รอม หกสิบสี่ กิก แรม สาม กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สอง ตัว เลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด และเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ถ่ายวิดีโอสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ พอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล ราคาศูนย์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท